โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เห็นเฮือนสีทะเลในคุ้มนี่ก็เป็นเฮือนไผไปบ่ได้พี่น้องเฮือนน้องธงพี่น้อง สะเล็มน้อยก็มาทางเฮือนน้องธง แต่ก่อนก็เคยมาหากันกระดุอยู่ก็มาอยู่หากบ่ได้ถ่ายคลิปลังเทื่อกับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ อาศัยไผเพิ่งกันใกล้กันแหละพี่น้องพอดีมื้อนี้ผัด เห็นรถเข้ามาพี่น้องสะเล็มน้อยก็ตกใจว่าไผน้อเข้ามา มีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย มานำทางเลยเพิ่นมาถามหาเลยพี่น้องมาถามหาเฮือน แต่พอดีเพิ่นมาถามห้านขายเครื่องอยู่บรรทัดเลยเราฮู้เฮือนน้องธงเลย พระเจ้านำพาเขามาส่งพี่น้องสะเล็มน้อยก็พอดีมาแต่ซื้อของกินบรรทัดเห็นรถสวนกันคือแปลกๆว่ารถไผน้อก็เลยถามอ้ายเพิ่นเราเขามาส่งเพิ่นว่า มีเขาเจ้าถามหาเฮือนน้องธงว่ะ สะเล็มน้อยก็เอะใจเพิ่นมาหยังน้อวัดมาแท้ๆเพิ่นมา ทางผายยิงมาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โจจันมาแล้วบาดนี้เพิ่นมาฮอดเฮือนถึงซานพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีไผน้องธงกับ พากันไปนำแต่งกันไปนำแม่เฒ่าคำ พ่อเฒ่าคูณพ่อเฒ่าเพิ่นผู้ละมาเฮ็ดทานหั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ในคุ้มเนี่ยเขาเบาพามีหมู่นี่พากันมา พังนำกันพี่น้องเอ้ยก็บ่มีไผแล้วก็อาทองเข้ามา พอได้มีหมู่อาทองมีหมู่หั่นแหละพี่น้องพอได้แม่น้องธงมีหมู่ เว้าหมู่ล่มหั่นแหละพี่น้องมาพังนำกันพี่น้องเอ้ยครับเพิ่นสิว่าแนวใด จำเป็นเลยพี่น้องเอ้ยก็ได้แต่มาพังซอยกันมา พังน้ำเพิ่นอะไรเพิ่นเอิ้นมาพอได้หลายคนตื่มกันพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ โดยไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้
ก็บ่ได้ให้ได้เครียดหานี่ก็ได้
พี่น้องผู้ ทางนั้นผู้เราเว้าอยู่แม่นแม่เฒ่าเพิ่นแม่น้องสาแม่เฒ่าน้องสา
จักทางน้ำหรือจังน้ำมา
สบายดี สบายดีเด้อ
ป้าใครนี่หรือบ่
ใครแน่
เจ็บขาฮะ สบายดีเด้อแม่เด้
ผู้นี่กับแม่ของพ่อ
อสบายดี
ทำมาแม่และเอื้อยเล่าเอื้อยเราอยู่เมืองไทย
ยังหนุ่มอยู่เนาะแม่น้องสาก็บ่คือกัน
แม่ของพ่อ
จำเอ้ยกับน้อง
นั่นแล้ว
จ้ะ
แม่นเนาะหน้าคล้ายๆกันเนาะ
แต่น้องอันนี้แต่น้อง
33นึงบ่จ้ะนะ
เฮา 37
ว้า เฮา 30
ฮันแม่ฮันแม่
ลื่นกันดำปีดึงได้
อันนี้ก็แม่ใหญ่อันนี้ก็ได้แม่ของแม่อันนี้ก็ได้
โอ้ ตาเซ็ง
33เฮา 37 เฮารุ่นเดียวแล้ว
เปิดแล้วแต่ว่าบ่เก่ง
สาวเบิดสามสาวใกล้ดอกมีแต่เอื้อยแต่น้องมาสืบมาทำเอาชาวบ้านมากับบ่อยากอาย
เฮาคือเฒ่าเลย แล้ว
ของก่อนก่อนตักแล้ว
แล้ว
มาถามกันก่อน
เขาคือเฒ่าเลย
เป็นได
ทางน้องทงนะ
เพิ่นก็มาถามข่าวถามข่าวเบิ่งแหละพี่น้อง
คันอยู่น้ำกันล่ะเฮาก็จะเว้าเรื่องอัน ฮีดเรื่องของมีบ่มีก็ทำเฮาเว้ากัน
สบายดี
ทำนั้นทั้งนี้หั่นแหละเนาะฮีดของบ้านเฮา เป็นจังซี่กับบ้านเมืองเพิ่นสิเว้าบ่สร้างเมียควายแล้วว่ะ
โดยแม่นหั่นแหละ
เออ
มานำมาเว้ากันเบิ่ง
ดีใจอยู่มาเห็นเอ้ยน้องคนนี้ก็ยังดีใจเฮาก็อยากรู้จักเบิ่งกระทำ
แม่นหั่นแหละ มาทางพี่กับทางมีเบิ่ง
มีสมัยก็ว่ากันตามบ้านตามเมือง ในทางแกดองสองสั้นสิว่าได้ใด
ว่าดีชุดมาเพิ่นไง
บ้านทำที่บ้านของเมืองแล้วทำได้
เออ
แม่นด้วย
เห็นได้โทษมีนี่ถือเลยเนาะบ่มีเฮาก็ว่ากันไปนี่ละว่า
ทางสองเพิ่นอยู่กันเลย
เออ
แม่นหั่นเลย
ตุนก็มานำ
ลูกหักกับพ่อแม่ก็หักคือกัน ลูกหมักไผพ่อแม่ก็หักน้ำหากันเนี่ยว่าเว้ากัน เดี๋ยวดองสองท่านถือกันแหละ
<laughs>
เป็นหยังลูกจะถือเกิน
อยู่ไง
หยังคุณ
นี่แล้วน้องยังยิ่งกว่ายังไงน้องเพิ่นมานั่งอยู่นี่มานั่งกันนะ
น้องซาขึ้นไปทำไมล่ะ เจ็บขาบ่ นางเหยียดขาไปทางนั้นเจ้าเหยียดขาไปทางหลังน้องธงผู้ ขาเบื้องเจ้าเจ็บมาเหยียดไปพุ่น
นี่มาทางนี้
หรือว่าไปนั่งวางนั่นใช่
นั่งลงเอาขาหย่อน
ขาย้อน
เจ็บขา
<laughs>
มันเข่งเพิ่นว่า
บอกให้ได้บอกเอายาใส่ทาใส่
ยาปวดขามันจะเข่งเลย
ตามกันเบิ่ง ว่าได้ครับกันได้
ผู้ใหญ่เพิ่นล่มกันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาฮอดแต่เช้าเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็หากะประมาณ
แต่6 โมงใครอยู่ทางนำทางอย่างเบิดเนาะ
แม่ยังอยู่เลยบ่ได้ติดต่อหาแม่บ่ซั่น เอาตัวเอื้อยกับอ้ายตินี่
ติดต่ออยู่แต่ตอนเราไปดินโทรศัพท์นี่แต่น้องนี่
วันหน้าบ่เฮ็ดเด้อน้องเด้อเฮ็ดให้พ่อแม่เป็นห่วงได้แบบนี้ เนาะ แต่ว่าจะโทรติดหยังก็สิบ่มาเพิ่นน่ะ ถึกไผกับบุรีตัวนี้ ถามเพิ่นเนาะ จักเดือนมาอยู่
4 เดือนปลาย4 เดือนปลาย
4 เดือนปลาย
เดือนปลาย
แม่น
ติดต่อบ่ได้
ได้บางช่วงบ่
มาได้มือตะบิดจน3-4มื้อจึงได้โทร
ตอนเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้บอกว่าอยู่มาอยู่กับน้องธงบ่ได้บอกว่าจ้ะ
ก็มาบอกว่าสิอยู่น้ำน้องเพิ่นเพิ่นว่ามาอยู่น้ำน้องเพิ่น ก็ถามว่าอยู่น้ำกันละบ่เพิ่นก็ว่ายัง
เด้เพิ่นก็เอาน้องมาอยู่น้ำอยู่หั่นเด้น้องผู้นั้นแล้ว <laughs> น้องลินหั่นเด้
มาได้3-4มื้อก็บ่ได้โทรบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเศร้าแล้วว่าไปอยู่ที่
แม่นหั่นเลย
อยู่ส้นเฮือนหมู่บ่โทรหาบ่ได้
พ่อแม่เนาะก็เป็นห่วง
ป้าโทรแม่จะอยู่บ่ได้นอนบ่หลับลูกสาวผู้เดียว โทรติดว่าบ่ฮับ
ยังดีได้ละมาบ่ได้น่าเครียดให้โกรธหยังเนาะ
แม่นหั่นเลย
ยังดีว่าเฮ็ดบ่ได้นี่
ช่วงที่ว่าไปเฮ็ดอยู่ดินเป็นตุนาคือว่าเพิ่นพาเขามาให้อยู่บ่
ผักมาให้ผักมาให้แม่ก็โทรนำโทรนำก็บ่บอก
โทรนำ
แซ่ไปบอก
ชนะค่ะ
เออ
โทรนำก็บ่ฮับก็เพิ่นมีแต่ส่งคลิปเสียมาว่าได้เด้อเขาก็อยากถามว่าได้แล้วบ่แนวกินนี่
โดย
ผากป้ามา
เห็นอยู่เห็นอยู่จะผากมาให้เห็นอยู่เพิ่นกินอยู่ของกินนะ
ตอบก็บ่ได้โทรมาเลย
ว่าแต่แม่ได้เฒ่าเห็นก็ยังดีใจ
แม่นหั่นแหละหลานสาวเนาะไผสิบ่คิดฮอดทั้งนั้นก็ได้ไม่เท่า
เห็นแล้วนี่เป็นห่วง อันนี้ทำหลายเดือนเลย
หลายเดือนปานนี้
โอ้ชื่อข้าวเพื่อสิพ่อว่าดีใจอยู่
ที่ว่า ถามมา
เขามาส่งเนาะอะไรที่
เพิ่นนั่น
บ่กระทั่งแหวกบ่กระทั่งเขามาบ่เคยมาบัดท่า
เคยมาพระธาตุบัดนี้ละมาบุญบรรทัดอีกห้างเลยใกล้ได้บัดนี้
บรรทัดเนาะ
แม่น
จะมาหาอยู่บรรทัดนี่แล้วก็เอาหุ่มเขาเบิ่งนะคะโอ้ให้เบิ่งบ่
เอาให้เบิ่งมา
ยังบ่ทันได้ให้เบิ่งซ้ำนะบอก
เราเคยเห็นแล้วเรา
เห็นแล้วอ่ะ
บ่ทันได้เบิ่งซ้ำ
ต้องมาเราตามหาเอาหุ่มมาเราตามหา
เจ้าของห้านนั้นเราเคยเข้ามาพี่นะ แบบ
ผู้หญิงหั่นนะเออผู้หญิงหั่นแหละว่ะ
เพิ่นเป็นไปเฮ็ดเวียกซอย
เออเราเคยมาซื้ออยู่นี่เป็นประจำ
แม่นนั่นแหละมีแต่ไปซื้ออยู่ห้านลาวหั่นแหละ
คันผัวถือกันเห็นเบอร์แม่ก็ให้หา ไปก็ดีใจเนาะสิได้เป็นจังซี่นี่ก็บ่ได้รู้จัก
ฟังเด้อทงเด้อโอ้ยพากันเฮ็ดแล้วบัดนี้เด้อน้องเด้อ แม่เพิ่นอยู่บ้านอยู่ไกลเพิ่นก็เป็นห่วงแล้วบัดนี้
บอกเพิ่นแบบคันเรามาอยู่นำบ่ทุงก็บอกเพิ่นก็ถามอยู่ไอ้ถามน้องไปมาบุแหละก็ถามว่าจะบอกพ่อแม่แล้วบ่เป็นห่วงอ่ะนะ น้องก็ว่าบอกแล้วเพิ่นก็ว่า นี่บัดทางแม่ตู้อันทางแม่ถามมาว่า
มาอีกเนี่ยมันนอกมาอยู่นอก เออมาฮอดสิเลยเห็นสิเลยดีใจแล้วมีแต่อยากเว้าถึงมันนั่นแหละ
มีแต่ให้ทั้งพ่อเฒ่ากับ พ่อใหญ่ได้คุยกันเนาะหรือว่าจังไดกัน
เห็นโทรศัพท์
มาฮอดมาถึงเลย
เพิ่นว่าแนวใด
แม่เพิ่นว่าแนวใด ตามพี่ตามคองประเพณีบ้านเฮาอีกแล้ว
นี่แล้ว
โอ้ยอ้ายผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันบัดนี้
เอาเลยแม่
แล้วแกรองสองสั้นได้มันสิจบสิดีก็เว้ากัน
ได้
มันแม่นเว้ากันละล่าแล้วนี่ก็อยากให้ไปห้องไปขอ เจ้าก็ขอเสือทางอัน FC นี่แหละช่วยเหลือ
เช้ากินคำดองก็ได้
นี่แต่ เขาเอาการพ่อจักทั้งนั้นทั้งนี้ ก็เป็นเป็นกองเล็กน้อย
เบิ่งกันน่ะนะมาถามกัน
เออคุณแม่แนมผู้ใหญ่เฮาฮอดถึงกันน่ะนะ
ทางนี้ทางนั้นก็บุมาเลยเด้ฮอดพี่ทางนี้กะ มีเวลาก็บุไปเบิ่งกันบุญก่อนกันได้
เบิ่ง พี่เห็นน่ะเนาะ
เออ คันว่าเออมีบ่มีก็เมื่อฮอดจอดถึงกันน่ะนะได้ดองเมื่อเว้ากัน
แม่น
เจ้าก็เห็นครอบครัวข่อยข่อยก็เห็นครอบครัวเจ้าแล้วก็เบิ่งกันไปเฮาก็ได้บ่ได้ว่านี่ใด บ่ได้ตีถูกบ่ได้ตียากทางนั้นก็เจ้าว่ากว่านี้ก็บ่จัก เอ้ย ห่านเห็นหน้าเฒ่ายังไม่ลูกน้อย
แต่ได้สิดึกขึ้นนะ
เออดมดม
แต่มา
เฒ่ากว่านี้แฮงสิได้กว่านี้อีก
เอาคนให้จะได้กว่านี้เล่น FC บ่ซอยบ่ ยิ้มเลยลูก
สิว่าว่า
บ่ป้าที่ข้อ
เขาบอกว่าฮีตคองประเพณีเฮาเลยกะ เรื่องแล้ว ว่าดอกที่เว้า เต็มบา แห้งมันก็สิมาแต่ใช้ให้แนวบ่มี
มาร่วมกัน
เว้าได้มันก็บ่มีคือเก่าหั่นแหละ
ยังบ่ไหวมาคุย
ค่อยทาบทามเบิ่งเนาะ
ท้ามาเลยนะ คุยกัน
ว่า เฮาก็ทำเฮามี
ถ้าฝ่ายชายเขาตกลงโอเคกับหามือไปพูดแบบนี้
นั่นแหละ
ตามรักคือผู้หญิงเข้ามาทางชายก่อน มาได้กะอันนี้ทางชายเขาโอเคมือตกลงมามือใดกันนัดทางพูดเอาไปพูด
แม่น
ไปคออยู่พูด มีเงินเท่าไรเท่าไรไปคอไปปงจักล้านจักล้าน
อย่างนั้นแล้ว
เขาก็นัดทางพ่อแม่เพิ่นทางพูด มีเงินเท่าไรได้จะทงตอนนี้
เงินก็ยังบ่ได้
ได้ครึ่งนึงนะบ่ว่าพ่อน่ะก็เอื้อยได้สิพาเมื่อ ยากใช่บ่เลยหัว
ยังบ่มี
ยังบ่มี มีกะขอทั้งแม่เฒ่าพ่อเฒ่าก่อน ถามว่าเดือนนึง2 เดือนหรือว่า เดือน12เนาะแม่เนาะ
เดือน12ไปแล้วออกภาษาแล้วแล้วก็ไป
เว้าน้ำเพิ่นเนาะในห้อง
แม่นได้เว้ากันไว้
ที่เพิ่นจะเอาน้องชาเมื่อได้ถ้าเจ้าสิให้เพิ่นเอาเมื่ออยู่ก่อนบ่
สิให้ตั้งแต่อันน้องท่งเว้าก็ได้ดองก็เว้านำกันหั่นแหละผู้เป็นแม่ ความได้ดีได้งามเขาก็เว้ากัน
แม่นหั่นแหละ
ยิ้มอยู่ที่อะไรกัน โอ้มีแต่ยิ้มบ่ต้องห่วง บ่ปากได้ไม่ตู้ยังคัก
แม่เฒ่าเงียบเลย
สาวเธอนี่ล่ะ
เราบ่สิว่าปานใดเนาะ
เฒ่าก็เว้าแล้วมันไม่เฒ่าเว้าเป็นนี่
นี่แต่พอเฒ่าแล้วเว้าทั้งนั้น
เนี่ยว่าเอาก่อนแล้วว่าเป็น
เดี๋ยวเรามีประสบการณ์ที่พอ
เอาไปในนั้นนั้นอันยอดน้องไปในนั้น
เกิดก่อนว่าเว้าต้องรู้จักได้
บ่แล้วอันเฮามาฮอดจอดถึงกันจังซี่แหละจ้ะ มีแต่ ว่าได้ก็มีแต่ปรึกษากันเดือน12จะไป
เราว่าออกภาษาเรา
แห้งดีคันออกพรรษานี่ได้ก็มาเว้ากัน
ภาษาเรา
มาห้องมาขอจะได้บ้านเมืองปฏิว่าโอ้ลูกสาวผู้เดียวก็เป็นผัวจากเมียควาย ไปเห็นหน้าเห็นตาสิกะใครได้
คนอะไรก็ยากเนาะ
บ่ได้ติเอาในใดก็ได้ทางใดก็คือกันเขาบ่หาบ่กิน
จักบ่อยู่บ่เจ้า ใครได้
เออเอาน้องได้ลูกน้องจะไปน้ำหัน
เพิ่นซำนี้ทงเอ้ย เข้าก็นายเพิ่นให้โอกาส 4 เดือนบ่ได้ติดต่อหาเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ให้เครียดเนาะ
ก็ดีเลยเนาะไอ้ซ้ำนี้เนาะ
แม่นี่แล้วน้องเอ้ย
บ่คำว่าติดต่อเมื่อก็บ่ได้มาดอก
เออคันว่าโทรหาเฮา
โทรหาเฮาจักเพิ่นอยู่บนเช้า บ่จักจักดีอันนี้เลยสิได้
จักอยู่ในใดกินในใดเนาะเพิ่นก็มานั่งเบิ่ง
กินได้ก็ว่า โทรมาครับปากกับพ่อกับแม่เว้ากันแหละ เออเฮาอยู่หันอยู่นี้ เฮาเอาลูกเอาผัวก็อยากรู้จัก เฮายังบ่ทันมีเดือนนั้นเดือนนี้มันก็ไกลแล้วเว้ากัน
นี่บ่เห็นเอาเด้อ
เฮาหาก่อน
คือว่าเฮาจักเฮาก็เว้ากันกับดองนี่ก็ไกลแบบนี้นะ
บ่โทรมากับคันหับเสียคันว่าลูกหับลูกเว้าบ่เป็นกับแม่มาอยู่ที่ได้ดองเอ้ยก็บ่เว้านะก็เราบ่ได้ยินจักคน
โทรได้ก็บ่ได้โทรได้ก็บ่ได้ติดบ่ได้บ่ฮับนี่บ่ไหว
ติดบ่หับ
เป็นได้ไดวะ
อยู่ในป่าในดงบ่
สงสัยแต่ปากกึกแนวเดียวยัน ไปเหิงก็สิปากกึกบ่
ยันน้องปิด
ดองก็อยู่เฮือนไปเฮือนมันดองเฮือนดองอยู่ภู เข้าไปอยู่พี่
ยันว่าไปเหิงเลยปากกึกบ่
น้องสามาพี่แล้วบอกว่ามาอยู่น้ำนงเล่บอกหรือว่าจังใดบอกพ่อแม่ว่าเขาไปอยู่น้ำน้องของน้องทงสิบอกว่าจังใด แต่ว่ามาอยู่เจ้าบ่ได้บอกพ่อแม่เลยบอกว่ามาอยู่น้ำลาวนี่
เพราะแนวคนบ่มักเว้าแต่ใดตะกี้ก็มีแต่ยิ้มกับหัวเว้า กับหัว
ได้คำนั่นอันนี้
ถามความได้ความนั้นแม่งเป็นไทยนะ
บ้านน่ะก็ยังมีผู้
แต่เรื่องๆกันเพิ่นก็สิเว้าเก่ง
เนาะเพิ่นมีแต่บ่ปากปานใด
เรื่องยานี่
แต่เรื่องสุภาพเพิ่น
ตายเดียวกันเลย
เรื่องเลยเด้
บ้านนี้ไผมาก็เปิดหาลูก
ว่าในแม่ยากับลูกไผได้สิเว้ากันเป็น
มายัง
เมื่อเห็นกันเลยยิ้มจากกันซื่อบ่
ใจเด้อลูก เป็นห่วงเจ้าบ่มีบ่อนเอาดีเลย ลูกสาวผู้เดียวเฮาอยู่บ่ได้เฮาบ่รักนางเฮาก็คือเขา
ให้ได้เนาะ
ฮอดลูก
ได้ให้กินฮอดลูกอยู่บ่ ว่าแล้วก็เสียหายอะไรซาไว้ผู้
แม่ก็ของแม่
นั่นเลยลูกผู้เดียวซ้ำเนาะลูกสาวกุ๊ก
ไก่ตุนเนาะ
ลูกสาวกุ๊ก
สาเอ้ย
อันนี้ผู้น้อยก็ได้อันนี้
เป็นเฮาก็สิให้คือกันนั่นแหละ เป็นห่วงลูกเลยจ้ะ
แม่กินฮอด4 เดือนบ่ได้เว้ากัน
มีแต่นั้นแหละเฮาก็ได้มาเห็นกัน
เพิ่นก็ให้พี่น้องเอ้ย
แหละ
นี่แหละ
แล้วคือสิคิดฮอด
เออ
บ่โทรไว้
ออกภาษาเลย
กันมา
มี
ไปหากัน
มีหยังก็โทรมาเว้ากัน
แม่นหั่นแหละเนาะ
สมมุติว่า
ดีแล้วฮอดถึงกันแนวนี้เลย
กัน น้องเงินและโทรเมื่อโอ้ยท่านที่ยังบ่มีท่านที่ก็โทรเว้ากันน่ะนะ มันก็สบาย ก็รู้จักกันน่ะนะ อันนี้รถเฮาบ่จักกันมัน
ไม่จักมันงมเท้า
เออ มันรถยากเขารู้จักกันไปเด้ บ่ได้เว้ากัน
ผู้นี้เอ้ยกกเราผู้นี้นะ
ผู้ใด
สาวๆนี่
แม่น
แล้วก็น้องชายบ่มี
น้องชายผู้หนึ่งกับมีผู้ที่สามในบ่เท่านั้น ผู้หญิงผู้เดียวลูกสามคน
ได้ผู้หญิงผู้เดียวเลยนี่ลูกกุ๊ก
โดยโดย
ชายสอง
ได้ไปเลยซ้ำเบาทุ่งนั่นแหละ
แต่อันนั้นแม่เพิ่นมานะพี่น้องพ่อเพิ่นบ่ได้มา แต่เอ้ยน้องเพิ่นจะมา
เออบ่มีก็
ทางนี้พ่อก็บ่มีเพิ่นว่ามีแต่แม่
อันผู้ไปอัน บนผู้ไปกวดนะ
พอดีแล้วเพิ่นเคยเมื่อเทื่อนึง
ไปสวรรค์บ่เฒ่าของหมอ
เออ
เคยไปเยี่ยมบ่
เคยไปเยี่ยมบ่ เคยไปเยี่ยมบ่
บ่ไปแล้วเดี๋ยวน้อง ไปกวด
เออ
หมอเรา
สาวน้อยเป็นคุยกันบ่านี้ เป็นคุยกันก็
พอแล้วเบิ่งแล้วว่าตะกี้ก็คืองามมากเห็นตัวนี้ก็ยังงาม
นั่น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 
ว่าเบิ่งตะกี้คืองามเบิ่งบัดนี้คือขี้ไล่
บ่เห็นเว้าเลย เห็นเว้า
แต่ว่าหันได้ลูกพูนเห็นน่ะ ใหญ่แล้วเนาะลูกสาว
ใหญ่แล้ว3 ปีปลายแล้ว
เออ
แต่ว่ามันเป็น
นี่แต่แม่เพิ่นมาเนาะไม่พ่อเพิ่นบ่ได้มา
นะคะใส่สุกค่ะ
นี่แต่เพิ่นมาฮอดมาถึงกันเลยพี่น้องทำข้าวทำข้าวกันนั่นแล้วนี่อะไรพี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยเอาจากคนที่เรา
ติแต่เนาะ
แม่น
พ่อแม่ก็ได้บ่เห็นลูกเป็น4 เดือน
เห็นอะไรเนาะเขามาเขาอยู่นำกันเขามักเขาหักกันกะ
มักหักกันเฮาก็บ่ได้จีกแรงดอก
แม่นหั่นเลย
แล้วเขา
ไผสิมาสิมาเอาเมื่อคอยบ่มาคอยไปได้ชั้นที่บ่ลูกมักมาก็เอามาลูกมักคนก็เอาคน
มีแต่ให้เขาอยู่นำกันหั่นแหละเนาะ อยู่พี่ก็เพิ่นก็อยู่เดียวเพิ่น เห็นความหาย
ความมัก
เขาแต่บอกเนาะว่าไม่ไปอยู่
เขาแต่บอก
นี้นะ
แม่เป็นห่วงจะโทรหาบ่ได้นี่จะอยู่
แม่นนั่นแหละ
นำมา
คือแนวนี้ก็ดองทั้งนั้นทั้งนี้มาแล้วก็ใครเน่ได้เว้าได้ลมกันเลย อย่างน้อยก็อุ่นใจขึ้น
ดองก็บ่ลมดองลม
<laughs> สบายใจขึ้นอีก
ยิ้มเป็นแป้นไหนเนาะคันสะทองไงยามใดก็ได้
แม่เฒ่าแห้งแล้ว
มีแต่ลมกันไว้นัดกันไว้ออกพรรษาพุ่นแล้วเนาะบาดนี้
เดือน12บอกกันว่ากันเนาะ
แม่น
จะไปลมไปเว้ากันเบิ่งบัดนี้
ไปลงไปเว้ากันเบิ่ง ของเพณี
ดีกว่าปะไว้หั่นเลยเฮ็ดให้มันแล้ว เล็กๆน้อยๆไป
แม่นพอแล้ว
แล้วฮีดเนาะแล้วคลองหั่นเลย
ของ
ມື້ໃດໄປກໍໂທບອກ ເຮົາກໍຖາມ ມື້ກໍບໍ່ໂທ ເຮົາກໍໜີຄືກັນ ກໍຢູ່ພີ້ແຫຼະ.
ຕ້ອງໂທບອກເນີນໆ.
ກໍໄດ້ໃຜກໍມີວຽກເນາະ ລາງເທື່ອບໍ່ຢູ່ຊະໄປ.
ໂອ້ຍ ບ້ານແຮງບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ອັນນີ້ກໍຢ້ານບໍ່ຢູ່ ອອກມາແຕ່ 5 ໂມງພຸ້ນນີ້ກໍໄດ້.
ກະບາບກະເບາະເນາະ ຖາມມາລາວ
ຖາມທາງມາ ໃຄແຕ່ມາຖາມຖືກຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເຂົາຮູ້ຈັກເນາະ.
ເອົາຮູບພະທຸງໃຫ້ເບິ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ຮູບໃຫ້ເບິ່ງລາວ ໂອ້ຍ ເຫັນຈັກແລ້ວລາວ.
ເອີ
ເຮືອນຢູ່ບ້ານໃໝ່ພຸ້ນລາວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ບ້ານໃໝ່ນີ້.
ບອກວ່າຢ້ານບໍ່ຈັກທາງເວີຍ.
ແມ່ນ.
ລາວກໍມາ ເອົາເງິນໃຫ້ລາວ ຄ່ານ້ຳມັນລົດລາວກໍບໍ່ເອົາ.
ລາວເຄີຍເຂົ້າມາສົ່ງເຄື່ອງຢູ່ແຖວນີ້ ລາວກໍເຂົ້າມາ.
ຜ່ອນເງິນໃຫ້ລາວ.
ອ້າຍກ້ອຍເດ້ ຜົວສາວແຂເດ້.
ເອີ.
ເພິ່ນບອກວ່າເຮົາໄປຢູ່ນຳທົ່ງເດີ ຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນກໍຍັງວ່າໄຄເນາະ.
ເອີ ແມ່ນ ໄຄ
ເຮົາຢູ່ບ່ອນຫັ້ນບ່ອນນີ້ກໍບອກພໍ່ແມ່ກໍຍັງວ່າໄຄ.
ເພິ່ນກໍຊິຮູ້ຊົນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍຮູ້ຊົນວ່າໄປຢູ່ໃສຫັ້ນນະ.
ເອີ ຢາກຮູ້ວ່າຢູ່ໃສ ໄຄ.
ໂທຕິດຢູ່ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຮັບບໍ?
ເອີ ໂທແລ້ວກໍປິດຖິ້ມ ໂທແລ້ວກໍປິດຖິ້ມ.
ໂດຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດວະ?
ເດັກນ້ອຍ
ຄົນລະໜ່ວຍບໍ່ ສາວທົງ ທີ່ວ່າຕິດຕໍ່ກັບແມ່ພໍ່ເພິ່ນນະ ຄົນລະໜ່ວຍບໍ່? ໂທລະສັບນະຄົນລະໜ່ວຍບໍ່ວະ?
ເອີ ຄົນລະໜ່ວຍ ເຮົາມີສອງເຄື່ອງໃຫ້ເພິ່ນໃຊ້ເຄື່ອງໜຶ່ງ ມີເຟສເພິ່ນຢູ່ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າເຟສເພິ່ນ.